สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับเกดอีกครั้งนะคะ จากช่อง Kate Studio นะคะ มาทำคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะอ่า commit ตัวเองนะคะ แล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าอยากจะเริ่มทำ YouTube เห็นเกดทำ เห็นเกดออกมาแชร์ เห็น เกด สร้างแรงบันดาลใจนะคะ ให้เพื่อนๆอยากจะทำเนี่ย คราวนี้อยากจะทำทำยังไงนะคะ แล้ว ฉันจะมีวิธีการในการทำให้ช่อง YouTube ของเราเนี่ยนะคะ มีความประสบความสำเร็จได้ยังไง เอาง่ายๆนะคะ คำว่าประสบความสำเร็จของเกดนะคะ ของแต่ละคนจะต่างกันนะคะ เราตั้งเป้าของเราก่อนนะคะ ว่าเวลาเราทำ YouTube นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องการคืออะไรของเกดเนี่ยนะคะ ช่อง Kate Studio เกดต้องการที่จะแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ความรู้สิ่งที่เรารู้นะคะ สิ่งที่เราผ่านมาแล้วคิดว่ามันเป็น ปัญหาที่ทำให้คนอื่นเห็นได้นะคะ ว่ามันมีเอามาแก้ไขได้ยังไง หรือว่าป้องกันไว้ก่อนเนี่ยนะคะ เกดก็เอามาแชร์ในช่องของเกดนะคะ นั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักๆนะคะ คราวนี้เพื่อนๆลองคิดกันก่อนนะคะ ว่าช่องเราจะมีวัตถุประสงค์อะไรค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เกดก็จะมีตัวอย่างนะคะ แล้วก็จะทำให้ดูด้วยนะคะ เออ เป็น อ่า คอนเทนต์มาใหม่นะคะ ใหม่อีกแล้วนะคะคุณผู้ชมยัง ยังจับฉ่ายไม่พอใช่ไหม คือตอนแรกว่าจะเลิกจับฉ่ายแล้วแต่แบบว่า เอาหน่าสุดท้ายก็เป็นเรื่องของ Kate Studio ไปนะคะ มันก็จะมีหลายอย่างหน่อยนะคะเพื่อนๆ เออ ไปแยกกันดูเอาเองนะคะ เกดก็จะมาตามฝันตัวเองหรือว่าเอาง่ายๆก็คือทำ passion ตัวเองให้เป็นจริงนะคะ ด้วยการ commit วันนี้คลิปนี้นะคะ ก็เลยมาชวนเพื่อนๆที่บอกว่าจะเริ่มทำ YouTube ยังไงให้มัน สำเร็จนะคะ ตั้งเป้าก่อนอย่างแรกที่บอกนะคะ เป้าหมายคุณจะทำยังไงนะคะ แล้วเอ้ยคุณจะทำเพื่ออะไรนะคะ เป้าหมายนะคะ แล้วจะทำยังไงให้ได้เป้าหมายนั่นเองค่ะ อย่างเป้าหมายของเกดอันแรกก็คือการแชร์ใช่ไหมคะ คราวนี้เป้าหมายใหม่ของเกดนะคะ ก็คือเกดอยากจะ ทำตามความฝันหรือว่าความชอบ passion จริงๆที่เกดชอบจริงๆในชีวิตคือการทำอาหาร เออ เกดเป็นคนชอบทำอาหารมากๆนะคะ แล้วก็ชอบ create ชอบวางจัดจานโน่นนี่นั่นนะคะ เรื่องเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เกดเลยมา commit นะคะ นี่ที่จะทำเมนูอาหารนะคะ เล่มนี้ทั้งเล่มนะคะ ลงช่องนะคะ เป็นเมนูไข่นะคะ ที่ทำจริงแล้วนะคะ หลายๆเมนูเลยทีเดียว แล้วก็อร่อยนะคะ ลองจริงนะคะ แล้วก็คิดว่าเป็นเมนูที่ควรจะเริ่มเป็นสิ่งแรกมีประโยชน์ เกดก็เลย commit กับตัวเองนะคะ ว่าเกดจะทำเมนูไข่นะคะ ลงช่องนะคะ อย่างน้อยนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งคลิป เออ เพราะฉะนั้นนะคะ เกดจะทำสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะคะ นี่ก็เป็น commit ของเกดนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ Copy ตามได้เลยนะคะ ใครไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ว่าที่จะเริ่มยังไงก็ ตั้งเป้าหมายนะคะ ทำเพื่ออะไร จะเพื่อเงินก็ได้แล้วแต่เลย เพื่อยอด Subscribe เพื่ออะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ตั้งไว้แล้วทำให้ได้เป้านะคะ เกดก็ตั้งเป้าอย่างนี้นะคะ ว่าเกดอยากจะทำเมนูอาหารนี่นะคะ เล่มนี้นะคะ ลงให้หมดนะคะ เออ ขอทำอย่างน้อยๆนะคะ สัปดาห์ละหนึ่ง หนึ่งเมนูนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะก็ลองคิดดูแล้วก็ตั้งเป้านะคะ เช่นฉันจะทำคลิปสำหรับคนใหม่ๆเลยที่เกดแนะนำนะคะ ก็คือ ฉันจะทำคลิปลงทุกวันอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ยี่สิบเอ็ด เป็นเลขที่แบบว่าตามทฤษฎีของคนญี่ปุ่นนะคะ เชื่อว่าการทำอะไรซ้ำๆเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันหรือว่า ยี่สิบเอ็ด ครั้งเนี่ยนะคะ twenty one times in a row นะคะ คือติดต่อกันห้ามหยุดแม้แต่วันเดียวนะคะ มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนิสัยได้หรือว่าทำให้เราเห็นมันเป็นนิสัยได้จนต้องทำทุกวันนะคะ เกดก็ไม่รู้ว่าเกดติดมาจากไอ้อันไอ้ทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วันหรือเปล่า แต่ว่าตั้งแต่ทำช่องมาเพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ว่าเกดลงคลิปทุกวัน <laughs> บางวันไม่ลงจะไปลงอีกวันหนึ่ง สองคลิป สามคลิปติดนะคะ เพราะเป็นเหมือนเป็นโรคไปแล้วนะคะ ว่ายังไงก็ต้องลงคลิปนะคะ เออ เพื่อนๆลองทำแบบนี้ก่อนนะคะ ลงให้ได้อย่างสม่ำเสมอ ยี่สิบเอ็ด วันติดกันหรือภายในหนึ่งเดือนนะคะ ลงคลิปนะคะ ให้สม่ำเสมอนะคะ เออ แล้วก็ไปเขียนคอนเทนต์ไว้นะคะ ว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเกดก็ได้นะคะ นี่หยิบอะไรมาสักอย่างหนึ่งที่เราชอบ เช่นเกดบอกเกดชอบทำอาหารนะคะ เกดก็เตรียมเมนูมาเรียงไว้เลยค่ะ ฉันจะทำอะไรนู่นนั่นนะคะ อย่างเช่นคุณอยากจะทำเย็บปักถักร้อย เออ ถัก เอ้ย ไอ้ถักถักโครเชต์เนี่ยคนดูเยอะนะ เพราะว่าเวลาคนถักไปมันก็ต้องแบบดูลายไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆใครอยากเอาไปลองทำก็ถักโครเชต์ให้เพื่อนดูง่ายมาก อาจจะไม่ต้องเห็นหน้าด้วยซ้ำนานๆเห็นหน้าที เห็นมือเห็นเข็มให้ชัดๆนั่นเองนะคะ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถักโครเชต์ลายนี้ลายนี้ถัก อะไรเงี้ยนะคะ ทำให้ได้ ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ สำหรับพวกเราชาวยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ควรจะทำนะคะ คือทำติดต่อกันสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ สร้างคอนเทนต์ที่ดีนะคะ คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะคะ ก็ไปดูช่องเพื่อนบ้าน ดูก่อนว่าเราชอบอะไร เออ เราไปดูอย่างเกดนะคะ เกดอยากทำอาหารนะคะ สิ่งที่เกดต้องทำคือ เกดจะต้องไปดูช่องชาวบ้านเขา เฮ้ย เขาทำอาหารด้วย ลักษณะการถ่ายทำยังไงนะคะ ตั้งกล้องยังไงนะคะ พอเราดู พอเราดูซีนของชาวบ้านเนี่ย เราก็จะต้องจินตนาการว่าเฮ้ยเขาอย่างมุมเนี้ยเขาตั้งกล้องยังไง เกดจะชอบดูของแรมซี่นะคะ เออ แรมซี่ดูทุกวันนะ <laughs> ดูแบบจนจะกลายเป็นแรมซี่ <laughs> เออ ชอบเขามากนะคะ เทคนิคการสอนของแรมซี่เนี่ยแบบว่าเขาสอนสำหรับคนที่เป็นเชฟอยู่แล้วนะคะ ไวๆนะคะ เขาก็จะเป็นเทคนิคการ หรือว่าคนที่เขา เอ่อ คนที่รู้เรื่องการทำอาหารบ้างอยู่แล้วนะคะ เขาจะสอนไปไวๆ เกด เกดชอบอย่างนั้นนะคะ เกดก็เลยเอาแรมซี่เนี่ยนะคะ เป็นเขาเรียกไอดอลของเรานะคะ ในการที่จะดูว่าเฮ้ยมุมในการที่เขามีช่าง เขา เขาจะมีทีมถ่ายทำเนี่ย เขาถ่ายยังไงมุมไหนให้ได้รูปอาหารหรือว่ารูปการ การจัดวางอาหารออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไปทำการบ้านก่อนทำคลิปก่อนทำคอนเทนต์ให้ดีนะคะ หรือว่าถ้าเราจะแชร์ประสบการณ์อย่างเอาง่ายๆที่เกดแชร์ประสบการณ์ เกดก็ต้อง research นะคะว่า ไอ้หัวข้ออย่างนี้เนี่ย อ่า คนเขาความคิดเห็นยังไง หรือว่ามันมีคำถามอะไรนะคะ ที่คนสนใจนะคะ เราก็ไปดึงมาทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้นะคะ ทำการบ้านแล้วก็เขียนสคริปต์ของเราออกมานะคะ ว่าเราจะตอบอะไรยังไงนะคะ เออ จะได้มัน เอ้ย จะได้มาพูดแบบลื่นๆนะคะ เออ ไม่ติดขัดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ อย่าลืมสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่บอกว่าไม่มีความมั่นใจยังไงก็ไม่กล้าอายนะคะ ก็มาลองทำตามคลิปที่เกดบอกก็ได้นะคะ ว่าวิธีการสร้างความมั่นใจนะคะทำยังไง ซึ่งเกดก็จะบอกว่าเกดก็ใช้วิธีการนั้นนะคะ คือแรกๆก็มั่วๆไปนะคะเออเขินๆอายๆไปนะคะ แต่พอหลังๆเพื่อนๆก็เห็นว่าพัฒนาการมันเริ่มดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ะการออกกล้องนะคะ การพูดการจาอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เริ่มแบบฉะฉานดูดูดูน่าฟังมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดจากการฝึกฝนและทำบ่อยๆทั้งสิ้นค่ะ โอเค วันนี้เรามา commit กันนะคะ เพื่อนๆสำหรับท่านที่ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วค่ะ ถือซะว่าเราเป็นอ่าเป็นเพื่อนกันนะคะ ในการที่ทำด้วยกันนะคะทำไปด้วยกันนะคะ แล้วก็สร้าง commitment นะคะ ว่าเราจะทำค่ะ ใครจะทำนะคะ เม้นมาหนักๆ <laughs> สร้างความอะไรสร้าง commitment ให้ตัวเองหนักๆนะคะ พิมพ์มาเลยนะคะว่าฉันเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันติดกันค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าหลังจาก ยี่สิบเอ็ด วันแล้วเนี่ย ช่องเราจะเป็นอย่างไร เออ จะดี จะไม่ดี จะอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันพัฒนาไปด้วยกันนะคะ เพื่อนก็พัฒนาช่องเกดไปด้วยกัน เกดก็พัฒนาช่องเพื่อนนะคะ คือมุมมองของคนที่ดูเราเนี่ย มันอาจจะหลากหลายกว่าการที่เราดูช่องตัวเองอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ โอเค วันนี้นะคะเกดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้อยากจะทำอะไรนะคะ ก็เอา passion ล้วนๆตัวเองมาทำเลยค่ะ เหมือนเกดวันนี้นะคะ เมนูไข่แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับเมนูไข่ ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด เมนูของเกดแต่จริงๆในนี้มันมีมากกว่านั้นนะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดอะไรกดไลค์กดแชร์ <laughs> กดแชร์เดี๋ยวชอบมากที่สุดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไม่กดไลค์ให้เกดก็ได้นะคะ กดแชร์ให้หน่อยค่ะ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ